สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะมื้อนี้ก็ มาพบพ้อกับใจบุญอีกเช่นเคยค่ะ FC ขอร้องกันมาหลายค่ะว่ามื้อนั้นที่เฮาเฮ็ดเลขลับสายด่วนวงในเนาะ
ค่ะ
เฮาว่าจะบอกคลิปเสี่ยใหญ่เนาะแต่ว่าบัดนี้มันฉุกละหกค่ะยากหลายอันหลายอย่างอาจารย์วัดป่าก็โทรบอกว่า อันฟ้าวมาเอานวดไปส่งให้ FC แน่ว่าซั่นเขาเจ้าอยากได้นวดเดี๋ยวนี้เร็วๆเร็วๆว่าซั่นก็ฟ้าวไปค่ะก็เลยบ่ได้ที่จะ บอกเลขเสี่ยใหญ่ต่อเนาะค่ะบัดนี้มื้อวานก็ยากค่ะยากไปงานบุญตะเรื่องทำบุญแจกข้าวเนาะ
ค่ะหาคุณยายนะ
ภาษาอีสานเฮาเนาะค่ะก็จะบอกว่าเฮ็ดบุญแจกข้าวหาคุณยายเนาะค่ะคุณยายที่ล่วงลับไปแล้วเนาะหมู่บ้านก็ได้ไปเว้ยมาล่ำมวนคักหมู่บ้านนี่ เฮาก็มาซะจนค่ำเลยก็เลยบ่มีเวลาอีกค่ะท่านผู้ชม บัดนี้มื้อนี้ล่ะค่ะจะมาบอกเลขเสี่ยใหญ่10 ล้านเสี่ยใหญ่ใจถึงเนาะค่ะ แต่ว่าเลขลับสายด่วนอีกสายหนึ่งเนาะค่ะที่เพิ่นให้หาสองงวด งวดก่อนนั่น งวดวันหนึงน่ะ7มันบ่เข้าค่ะมันหลุดเนาะเพิ่นให้ 72
หลุดไป ค่ะหลุด
แต่มันออก73เนาะค่ะท่านผู้ชมแต่งวดนี้ให้มาแล้วนะคะให้7เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปเนาะจะให้เบิ่งเด้อจะเอาใส่กับเสี่ยใหญ่เลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวขอเขียนไว้ก่อน อันนี้คือสาย
สายแรกไปแล้ว
ไม่ใช่อันนี้คือคล้ายๆว่าเปิดตัวเนาะเปิดตัวใหม่เนาะค่ะเลขลับวงในเนาะค่ะบ่แม่นสายเลขออกสายเลขออกก็คือสายสองเนาะค่ะ
ค่ะเปิดตัว ค่ะ ค่ะ
อันนี้เขาก็บอกว่าเปิดตัวงวดแรกเนาะงวดนั้นก็บ่ได้เอามาลงให้ท่านผู้ชมเบิ่งเนาะค่ะเดี๋ยวขอเขียนแป๊บนึงเนาะค่ะจะเอาแปะไปนำกันกับของเสี่ยใหญ่10 ล้านเลยเนาะค่ะ จังบ่เสียเวลาเนาะแม่ๆเนาะ ฮ้อนกันบ่เนาะทางอุดรคือฮ้อนแต่ค่ะ
ฝนก็บ่ตก
อันเมื่อคืนคือฝนตกอยู่เด้อค่ะลมแห้ง เลขลับวงใน
FC ก็เรียกร้องมาหลายถามหา เยอะมากเลยเลขลับวงในเนี่ยค่ะ
ค่ะแล้วก็ถามเสี่ยใหญ่เนาะเพราะ
ค่ะกับเสี่ยใหญ่เนาะ
ว่าแม่ๆเพิ่นจะได้เอาไปประกบเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ
เดี๋ยวขอเขียนไว้ก่อน เพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียวแล้วค่ะสายนี้ล่างอย่างเดียวค่ะเขาก็ต้องมาล่อเบิงเนาะค่ะว่ามันจะตรงกันกับเลขนับ สายด่วนวงในสายสองของทางใจบุญ ของทางทีมงานบุญพารวยบ่เนาะค่ะถ้ามาตรงกันค่ะว้าย
ค่ะ
จัดเลยค่ะเฮา ท่านผู้ชมก็บอกว่าใจบุญเขาบอกไปตามน้องท่านยาเนี่ยเนาะค่ะน้องท่านยานี่ใจบุญบ่รู้ดอกว่าอยู่ไสอยู่จังหวัดใดเนาะค่ะ
ค่ะเพราะว่า
เพราะว่ามันอาจจะอยู่ฝั่งทางชัยบ้านเนาะเพิ่นอาจจะอยู่ฝั่ง
ค่ะ
น้องอาจจะอยู่ฝั่งทางชัยบ้าน
ทั้งสองดาวค่ะ
ค่ะบัดนี้มันก็ คือว่าแหละเนาะค่ะเฮาอยู่ฟังเฮากับไทยแต่ของเฮาก็จะบ่ไปก้าวก่ายของฟังทางของเขาเจ้าเด้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะว่าFC เพิ่นก็บอกว่าไปตามเนี่ยเนาะค่ะไกแม่ๆไปเบิ่งทางช่องของทางเพิ่นเนาะเพราะว่าคือเฮาจะบ่ไปก้าวก่ายก็ให้เกียรติกันเนาะค่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้ข้ามมาทางเฮาเนาะค่ะ
ค่ะ ใช่
เฮาก็บ่ได้ข้ามไปทางของเพิ่นเนาะคุณแม่ต้องเข้าใจเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะมันคนละ
เขา
ทีมงานแม่ค่ะ
ค่ะแม่นต้องเข้าใจ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ YouTube ก็หลายค่ะเฮาสามารถเบิ่งทางช่องใดก็ได้คือกันค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
FC สามารถเบิ่งได้หลาย ๆ อย่างค่ะ เอาขึ้นนั่นบอกแต่เสี่ยใหญ่เนาะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ งวดนี้เสี่ยใหญ่เอาใจแม่แม่ FC เนาะค่ะ งวดเมื่อกี้หลุดเนาะ
รุดค่ะรุดงวดหนึ่ง
โอ้ย 11งวดเนาะค่ะ คงจะหลุดนี่แหละค่ะ แม่บ่เป็นหยังดอกเนาะหลุดแค่งวดเดียวเนาะค่ะเนาะ
งวดนี้ก็เอาใหม่เนาะค่ะเนาะ
จะเป็นค่ะงวดนี้แก้มือไหมเสี่ยใหญ่ว่าให้แตกทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ เอานี่ นี่เนาะ โชว์เลยเนาะค่ะเนาะ
ค่ะโชว์เลยค่ะใจบุญเห็นเดี๋ยว
เห็นไหมค่ะ นี่ เสี่ยใหญ่10 ล้าน เสี่ยใหญ่พันล้าน หรือว่าท่านผู้ชมตั้งว่าเสี่ยใหญ่ พันล้านเนาะค่ะ บางคนก็เอิ้นว่าเสี่ยใหญ่พันล้าน
ค่ะ
แต่ทางแอดมินนี่ได้ตั้งว่าเสี่ยใหญ่10 ล้านค่ะท่านผู้ชม เอาบนเนาะค่ะเพิ่นให้4กับ9เนาะค่ะ นี่ แต่ว่ายังบ่ฟันให้ เสี่ยใหญ่บอกว่าจะฟันให้วันที่แรกมื้อนั้นวันที่25เสี่ยใหญ่ก็ติดธุระค่ะ เสี่ยใหญ่บอกว่าจะฟันให้วันที่27ก็คือพรุ่งนี้ค่ะ
ค่ะ
มื้ออื่นเดี๋ยวฟันให้ค่ะ นี่ วันนี้ ล่างนะคะ ให้5กับ9นะคะจับเอาได้เลยค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เสี่ยใหญ่บอกเลยว่า จะให้แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะ เอาใจซ้ายวิ่งเนาะค่ะงวดนี้เตรียมตัวปลดหนี้ว่าสั้นเนี่ยเป็นบอกใจบุญวางสั้นล่ะ
แสดงว่าเสี่ยใหญ่มั่นใจคักแม่นบ่ค่ะ
มั่นใจค่ะ แต่ว่า11งวดมานี่ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
11งวดก็ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ11งวดเพิ่งมาหลุดแค่งวดเมื่อกี้งวดเดียว
ค่ะ
แต่งวดเมื่อกี้นี่ สังเกตบ้างบ่ค่ะท่านผู้ชม หลุดเกือบทุกสำนักเนาะ
ค่ะ
งวดเมื่อกี้นี่ตั้งแต่ใจบุญสัมภาษณ์มานี่เนาะเห็นแต่เขาอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะ แล้วก็มา ปูวัดป่าอุดรค่ะ
ค่ะ
มีเขาสองปูวัดป่าค่ะท่านผู้ชม ปูวัดป่าอุดรโทรมามือสุดท้ายเนาะค่ะ บอกว่า ใจบุญ มีปูฝันเกี่ยวกับโทรศัพท์ของปูว่าซั่นเพิ่นบอกว่าให้ซื้อเลขหน้าเด้อว่าซั่นปูเลยว่าเลขหน้าบ่แม่นดอกสิแม่นเลขหลัง873ตรงๆค่ะท่านผู้ชม ของปู่อุดรเนาะค่ะ ของปู่วัดป่านี่ที่เลขนั่งเอานี่เบ้ยสุดยอดค่ะ
โค้งสุดท้ายนะ
ให้ 8ให้573เนาะ
ค่ะวงที่ 73
วงกลมที่73ค่ะ วงกลมที่73เลย อาจารย์มากระมันใจคักบอกว่า ให้แตกทั้งบนทั้งล่างงวดนี้ แตกทั้งบนทั้งล่างนี้ค่ะท่านผู้ชม เห็นปะ
เห็นค่ะ
นี่แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิไปของเลขลับสายไม้เนาะค่ะ เปิดตัวงวดแรกว่าเป็นน้องไม้ก็ได้เนาะค่ะ เอาของเสียงไงก็เสียกันทุกช่องแล้วเนาะ
ค่ะ เสี่ยใหญ่เห็นแล้วค่ะ
ค่ะ FC บอกว่าเป็นหยังคือบ่ค่อยเห็นน้องใจบุญออกคลิปคือบ่ค่อยเห็นไลฟ์สด ว่าสั่นเป็นหยังบ่ว่าสั่นเด้ ค่ายากค่ะแม่ค่ายากหลายอันหลายอย่างเนาะ ไปกันต่อที่ไปแบบไวๆเลยเนาะเดี๋ยวเว้าโลนหลายคุณแม่จะเบื่อนาย นี่ค่ะ อันนี้เลขลับสายด่วนวงในนะคะเปิดตัวงวดแรกค่ะท่านผู้ชม ให้ที่คนบอกว่าล่างอย่างเดียวบ่ต้องขึ้นบนค่ะ
ล่างบ่ค่ะโอ
ล่างอย่างเดียวนะคะ
้
75กับ85ค่ะท่านผู้ชม นี่ อันนี้คือสาย น้องใหม่เนาะค่ะน้องใหม่ในวงการ ก็ต้องเอามาทับเบิ้งเอาไปประกบกันว่า เลขลับสายด่วนวงในสายของใจบุญนี่สิมาตรงกันกับสายนี้บ่นี่ อันนี้เพิ่งเปิดโตนะคะงวดนั้นไปไหนมาหาสองอยู่ผมก็ยังบ่กล้าเว้าอยู่
ค่ะ
เพราะว่าย่านเนาะเอ้า เป็นหยังคือหลายแท้เลขลับนี่เป็นหยังคือหลายสายแท้ว่าซั่นที่จริงเพิ่นให้เป็นชื่อของเพิ่นล่ะเพิ่นก็เลยบอกว่าโอ๊ยเอาเป็นเลขลับซะหนูว่าซั่น บ่ต้องเอาชื่อดอกว่าซั่น
บ่อยากออกชื่อเนาะ
ค่ะบ่อยากออกออกนาม
ค่ะ
เพิ่นก็เลยเสนอขึ้นมาว่าเอาเป็นเลขลับสาย เปิดตัวน้องใหม่เนาะค่ะ
ค่ะ
นี่ แคปหน้าจอไว้กันนะผู้ชม เพิ่นบอกว่าล่างอย่างเดียวไม่ต้องขึ้นบนเนาะค่ะ75กับ85สองหางแตกงวดนี้เตรียมตัวปลดหนี้ปลดสินคือกันกับเสี่ยใหญ่เพิ่นเว้าเลยค่ะ สังเกตเบิ่งนะคะ หานี่มาตรงกันกับของเสี่ยใหญ่แล้วเด้อค่ะ ที่ให้ล่างเนาะ
ใช่ค่ะ
เสี่ยใหญ่ให้เบิ่งเด้อค่ะนี่
เสี่ยใหญ่ให้
เสี่ยใหญ่ให้หากับเก่าล่างค่ะ เลขลับวงในให้75กับ85ล่างไม่ต้องขึ้นบนค่ะ
ก็ตรง ค่ะ
นี่ท่านผู้ชมเบิ่งดีๆเด้อ นี่ เอาบางคนแม่ๆก็ยังบ่เห็นเนาะเลขลับสายด่วนวงในเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้เราก็จะไปตามกันต่อ ของเลขลับสายโจรพ่อเซียนเฮียวเนาะค่ะเนาะช่วงบ่ายเพราะว่าเราจะได้เดินทางไปเอานวด
ค่ะ ช่วงบ่ายนะ ค่ะ
มาให้ FC ค่ะ FC ก็ดีใจร้ายได้นวดไปเนาะค่ะบางคนก็ว่าได้นวดนางกวักเอานวดนางกวักไปแล้วขายของดีว่าสันแอดบ่เคยพอว่าสันภาษาขายน้ำแข็งใสขายน้ำปั่นซื่อๆคนยืนรอว่าซั่นหนูเลยว่าแม่มันแม่นมันอากาศร้อนบ่ แม่จะว่าแต่นวดดีไรแม่เล่าเลยว่าบ่ได้ลูกว่าซั่นแม่ก็โอมหน้าวนหน้าเวียนอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
สีอยู่พ่อปานนั้นล่ะว่าซั่นค่ะนวดนางกวักเนาะ
ค่ะ
บางคนมันก็ว่านวดหาแถวนวดหาแถวนี่ก็คือว่าเฮ็ดให้เจ้านายรักเจ้านายหลงเนาะค่ะให้เจ้านายชอบงานที่เจ้าของเฮ็ดเนาะค่ะ ส่วนนวดบัวบางใบก็จะคือจะฮู้แล้วเนาะตามที่หนูบอกในคลิปเนาะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้อาจารย์บอกว่ามีนวดสาลิกาครอบจักรวาลค่ะท่านผู้ชม ตั้งแต่สาลิกาซื่อๆนี่ ก็สุดยอดแล้ว อันนี้แห่งเป็น นวดสีผึ้งเนาะค่ะ นวดสีผึ้ง สาลิกาเมื่อนี้ล่ะค่ะ ตอนบ่ายจะได้เข้าไปเอาน้ำอาจารย์เพราะว่าอาจารย์ก็จะสอบเสร็จเมื่อนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็จะได้เข้าไปตามของพ่อเซียนเฮียวเลขลับสายโจรน้ำค่ะ เอาแคปหน้าจอไปค่ะท่านผู้ชม ถามว่าใจบุญฝันหรือยังทำไมไม่เห็นออกคลิปฝันแล้วค่ะฝันแบบจังไดล่ะ เดี๋ยวจะเฮ็ดเป็นคลิปให้ฟังเนาะ
ค่ะรอติดตามอีก
ค่ะรอติดตาม มื้อนี้ล่ะค่ะเฮ็ดจังได้กับมื้อนี้ล่ะจะได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ นี่ เอาของเสี่ยใหญ่อีกรอบนึงเดี๋ยวแม่ๆที่ว่าบ่เห็น
ค่ะโชว์เสี่ยใหญ่อีกรอบนึง
ค่ะ อันนี้เสี่ยใหญ่นะคะ
เสี่ยใหญ่10 ล้าน
เอาแบบนี้เปิดตัวนวดน้องใหม่ค่ะ
ค่ะ
มีหยังสอนหนูบ่ค่ะของพารวย
ค่ะก็บ่มีละค่ะก็ จะรบกวนใจบุญทำนี้ละเนาะค่ะเนาะค่ะ
เอาค่ะแคปหน้าจอกันทุกคนแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปตามต่อกันในคลิปหน้านะคะว่าจะเป็นใจบุญฟันหรือว่าที่โทษติดตามปู่บ้านเซิมหรือว่าปู่ลึกลับปู่ลึกลับบอกกับบอกผิดบอกถือค่ะท่านผู้ชมปู่ลึกลับหนองนาค่ำบุญค่ะ อำเภอหนองนาค่ำบุญไหมค่ะอยู่ขอนแก่นเนาะค่ะ ที่ลง80เปิดยัง80ที่แล้วก็มาให้ตัวหนึ่งวันนั้น52เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้โทรหาปู่ไม่ติดเนาะค่ะปู่ก็โทรศัพท์ปู่ห้างว่าสั่น ก็เลยมื้อนี้เราจะตามให้เนาะค่ะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอให้แม่ๆ FC นะคะเฮงๆปังๆงวดวันที่1 เมษายนเนาะค่ะให้รับโชครับชัยใส่สงกรานต์เนาะค่ะหรือว่าปีใหม่ไทยเนาะค่ะ ก็บ่มีหยังเว้าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ